ช่วงบ่ายนี้เรามาสวนสนุกเอเวอร์แลนด์นี่ มีใครดูอยู่บ้างเอ่ย นี่ตอนนี้เข้ามาในสวนสนุกแล้วนะคะ
Boys and girls, the Bling Bling Christmas
มันพูดอะไรของมันวะ
scheduled to begin shortly has been canceled due to bad weather conditions. We apologize for the inconvenience.
ทุกคน มันเล่นเครื่องเล่นฟรีหมด อุ้ยมี LINE Friend ด้วย
原定稍后开始的 Bling Bling Christmas
อันนี้คืออะไรอ่ะ
气象问题决定取消，请大家多多谅解。
ไปไหนกันหมดแล้ว
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย อันนี้ไกด์ของเรานะคะพี่แมว
สวัสดีค่ะ
ไกด์แสนสวยของเรา คือตอนนี้คือมันหนาวมากอ่ะ ขี้มูกก็กืดด้วย เดี๋ยวเราจะลงไปดูแพนด้าข้างล่างเนี่ยนะ สวัสดีด้วย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่เอเวอร์แลนด์นะ สวัสดีแก้มยุ้ย มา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  ก็อารมณ์แบบ Dream World บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย คือโชคดีที่ตอนนี้เรามาเร็วมันก็จะแบบ ทำไมหัวกระเซาะกระเซิงอย่างงี้วะ <laughs> คือถ้าจริงๆเรา มันมีไอเนี่ยเครื่องเล่นหนึ่งที่เคยออกข่าวเยอะใช่ไหม เขาเรียกว่า ที่มันเป็นไม้อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นเราก็รู้สึกอยากลองเล่นอยู่เหมือนกัน แต่เราแบบไม่นี่ไง ถ้าใครมาเกาหลีเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ ต้องมาเอเวอร์แลนด์เนี่ยฮะ